ยุบจางยุบจางยุบจางยุบยุบจางจะได้มีคุยอย่างเขา พอแล้วความเดียวดายปฏิวัติความสวยใหม่ท่องท่องไว้ด้วยสองคำนี้ ยุบจางยุบจาง
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮิโร่เหรอ อยู่ไหนวะ ว่างปะวะ
ตอนนี้ไม่ว่าง
เฮ้ยเดี๋ยวดิฮิโร่ ไม่รู้
ใครอ่ะ
อ๋อ เพื่อน
เพื่อน มีเพื่อนคนอื่นด้วยเหรอเราอ่ะ
อ่ะมีช่วงนี้เยอะแยะ
เพื่อนชื่ออะไรบ้านอยู่ที่ไหนอายุเท่าไหร่
เอ้า ถามขนาดนี้ใครจะไปรู้โถ
แกมีความลับ
ไม่มีเออนี่เราไปถามซีเกมมาแล้วนะ
จริงปะ
อืม
เขาพูดถึงฉันว่าไง
ไม่อะ
ไม่เลยเหรอ
อืม
ได้ไงอ่ะ
คือซีเกมเขามีคนที่ชอบอยู่แล้วอะ
ใครอ่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน
ซีเกมมาซีเกมมาซีเกมมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮิรุ
ฮะ
เป็นอะไร
นี่ชื่อฮิรุใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือพอดีว่าเราอยากจะมาทำความรู้จักอะครับ เพื่อนเราที่ชื่อฮิโร่บอกว่าให้กล้าๆเข้ามาจีบหน่อยอะ
ฮิโร่
ขอบคุณนะคะแต่ขอโทษด้วยค่ะมีแฟนแล้วอะค่ะ
แฟนที่ว่านี่ใช่ดาวมหาลัยหรือเปล่าครับ
ซีเกมเราเป็นดาว
หรือว่า
ฮิรุเราว่า
สองคนนี้จะ
ไม่ไม่คือซีเกม
แน่นอนใช่ปะ
ไม่ไม่
สอง
พอแล้วละ
ฮิรุ ฮิรุ
เดี๋ยว หยุดเลย อธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอไปทำอะไรฮิรุ และฮิรุพูดอะไรกับเธอ เอาให้ดีๆนะซีเกม
ฉันคงฮอตจนใครเขาสนใจ ต่อคิวกันมาเลย ให้ใครจะสวยหรือชัดสักแค่ไหน แต่ฉันก็จะเลือกเธอ
ก็บอกแล้วไงว่าให้ทาทุกวัน เห็นปะ หน้ามันลอยหมดแล้วเนี่ย
เราขอโทษนะ
ขอโทษเรื่องไหนอะ เรื่องสิว หรือเรื่องที่โกหก เรารู้หมดแล้ว เพื่อนเธอเล่าให้เราฟัง ทีหลังอ่ะ อย่าให้ใครเข้ามาหลอกใช้ได้อีกนะ ไม่ต้องกลัวเลย ว่าจะไม่มีเพื่อน หรือเพื่อนจะไม่รัก เพราะว่าเธออ่ะ มีสิ่งดีๆในตัวเอง จนคนอื่นเขาเอาเปรียบสิ่งดีๆที่เธอมีไง เห็นปะ ยิ้มแล้วน่ารักกว่าเดิมตั้งเยอะ ยิ้มเยอะๆดิ จะให้เราทายาให้ได้ยังอะ
พกมาด้วยเหรอเนี่ย
เอาพกมาด้วยดิ หลอดเล็กพกง่ายจะตาย
อ๋อ
มานี่มานี่
เอ้ย เราทาหลอดเขียวมาแล้วนะ ทาทุกวันด้วย
ก็สิวยุบแล้ว ต้องทาหลอดสีฟ้าให้รอยจางไง
อ๋อ
จะไม่ได้เหรอ เขียวยุบ ฟ้าจาง เขียวยุบ ฟ้าจาง จำได้ยัง
อืม
เออแล้ว เมื่อคืนที่เธอ ถามเราอะ ว่าเรามีสเปคแบบไหนอะ คือ เราชอบผู้หญิงหน้าใสแบบธรรมชาติอะ เหมือนเธออะ หายไปไหนมาตามหาทั้งวันเลยรู้ป่ะ
ก็คิดว่าจะหาได้เร็วกว่านี้
เราก็พยายามหาทั้งวันเลยนะเนี่ยวันนี้ ไม่ได้กินข้าวเลยด้วย จริง
ขี้โม้
จริงยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
แหมหวานกันจนน่าอิจฉา ขาดกันไม่ได้เลยนะ บางครั้งเรามีสิ่งที่ดีอยู่แล้วจนใครๆก็อยากตาม แต่จงภูมิใจว่าถ้าของที่คู่กันยังไงก็ต้องคู่กัน เหมือนกับ Complete Duo เขียวยุบฟ้าจาง คู่ที่ขาดกันไม่ได้